โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 6,335 ราย เสียชีวิตอีก 37 ราย หายป่วย 7,218 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 6,335 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 288,327 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 37 ราย เสียชีวิตสะสม 20,581 ราย หายป่วยเพิ่ม 7,218 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 80,657 ราย